สวัสดีวัยรุ่นชาว Roblox ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า Sword Warriors วันนี้นะพี่เดฟได้ค้นพบกับดาบใหม่ที่แรงมากแล้วก็โหดมากคุณเห็นอะไรนี่ไหม ใช่แล้วฉันถือดาบกิ่งไม้ดูเห็นอะไรหรือเปล่าอีอีกิ่งไม้ที่ตีทีเกือบแสนว้าอ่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 าก่อนจะไปชมคลิปต่อต้องขอขอบคุณ fan art ที่น้องๆวาดส่งให้กันมานะครับ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำดาบกิ่งไม้ของเราเนี่ยให้สามารถตีได้ทีละเป็นแสนเขาทำกันยังไงนั่นเหรอวันนี้มาเฉลยกันเลยนะครับผมน้องๆจากอัปเดต หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ที่เพิ่มเข้ามาน้องๆจำได้กันหรือเปล่าครับผมมันบอกว่ามีการเพิ่มระบบ Source Deck เข้ามาในระบบ Source ยู ไอ Source Deck ในที่นี้มันคืออะไรถ้าหากใครจำได้ดีนะครับผมมันก็คือวิธีการเปลี่ยน skin ของดาบนั่นเองน้องๆโดยวิธีการเปลี่ยน skin ของดาบเราจำเป็นต้องใช้บัตรในการเปลี่ยน skin ดาบนะครับผมก็คือมันจะมีหน้าตาที่เป็นตัวบัตรสีฟ้าๆอย่างนี้นะดาบที่เราถืออยู่เนี่ยถ้าหากมันมี damage ที่มากนะครับผมอย่างเช่นพี่เดฟตอนนี้พี่เดฟใช้ดาบที่เป็น Vertex God Sword นะครับผมหรือดาบ Wave ห้าสิบของเราแล้วพี่เดฟอยากจะทำการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของดาบมันใหม่นะครับผมหรือเปลี่ยน skin ดาบมันใหม่ก็ให้เรามายังที่ Sword Deck นะฮะน้องๆและก็ทำการเลือกดาบที่เราจะเปลี่ยนนะครับผมโดยตรงนี้พี่เดฟจะเปลี่ยนให้หน้าตาของดาบที่พี่เดฟใช้งานอยู่เนี่ยเป็นหน้าตาของดาบกิ่งไม้ตัวนี้นะน้องๆครับผมโดยดาบแต่ละช่องเนี่ยมันมีเงื่อนไขในการปลดล็อกของมันไม่เหมือนกันอยู่นะครับผมอย่างเช่นไอ้เจ้าตัวเนี้ย Great Sword นะครับผมมันบอกว่าเราจำเป็นจะต้องปลดล็อกโดยการ craft ดาบไอเล่มนี้ให้ได้ห้าดาวซะก่อนนะครับอ่ะโอเคแต่วันนี้นะครับผมพี่เดฟจะตั้งใจเปลี่ยนไอ้เจ้าดาบข้างหลังที่พี่เดฟถืออยู่เนี่ยให้เป็นดาบกิ่งไม้เพื่อที่เราจะได้เอาแบบไปปั่นคนอื่นแล้วก็หลอกได้ว่านี่ดาบกิ่งไม้ของเรานั่นนะตีทีละเป็นแสนเลยน้องๆจ๋าเอามาเรามาทำการเปลี่ยนเจ้าดาบให้เป็นดาบกิ่งไม้กันดีกว่าครับอ่ะเลือกดาบเป็นดาบกิ่งไม้เสร็จแล้วก็กดเปลี่ยนครับผมเออเออเรียบร้อยเปลี่ยนหน้าตาเรียบร้อยแล้วครับสังเกตเห็นอะไรนี่หรือเปล่าครับผมตัวที่อยู่ตรงไอคอนเนี่ยมันยังเป็นหน้าตาดาบ wave ห้าสิบอยู่นะครับแต่อยู่ตรงหน้าตาตรงนี้น้องๆเห็นไหมพอหลังจากเราทำการกดเปลี่ยนแล้วมันจะมีขึ้นเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายหน้ากากนะครับผมหมายถึงว่าไอ้เจ้าดาบตัวนี้ได้มีการทำการเปลี่ยน skin ของดาบไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นดาบกิ่งไม้จริงๆนะครับผมคุณดูและมันก็มีเอฟเฟกต์ที่เป็นดาวของดาบออกมาด้วยเหมือนกันนั่นหมายความว่าดาบตัวนี้เมื่อถูกเปลี่ยนดาวเนี่ยเอฟเฟกต์ที่เป็นการ craft ดาวเนี่ยมันก็ขึ้นโชว์ดาบที่เราทำการเปลี่ยน skin ใหม่ด้วยนะครับผมอ่ะมาดูกันมาดูกันว่ามันตีทีละแสนจริงป่ะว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 ะบุวะตีทีละแปดหมื่นกว่านะครับยังไม่ถึงสามนะครับผมตรงเนี้ยของพี่เดฟยังไม่ทำการตีถึงเกือบแสนนะเพราะว่ามันยังมีตัวบางอันที่พี่เดฟไม่ได้ใส่ตัวค่าฮีโร่เข้าไปด้วยนะครับผมก็คือมี damage อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถ้าติดคีย์ก็คือ แปดหมื่นสามพัน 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 อยู่เป็นไงล่ะนี่คือเราถือดาบกิ่งไม้นะครับผมอ่ะแล้วถ้าหากสมมติพี่เดฟเปลี่ยนไอ้เจ้า ornament นะครับผมหรือเครื่องประดับด้วยอ่ะตัวนี้ละกันเครื่องประดับของโลกสี่มันบอกว่ามันจะบวกความเร็วในการโจมตี สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็บวก Critical Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือยิ่งตีติดคีก็ยิ่งตีแรงมากขึ้นนะน้องๆอ่ะดูซิตีติดคีแล้วจะแรงเท่าไหร่ โบโบโบบะโห ดาบกิ่งไม้ของเราตอนนี้ได้ตีทีละเก้าหมื่นกว่าแล้วคนดูนี่นี่นี่เพื่อเบาะเบะบะ สุดจัดประหลัดบอกและก็บังเอิญมีคนถามพี่เดฟว่าพี่ครับถ้าหากเราเปลี่ยนไอ้เจ้าดาบ skin ดาบแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนกลับได้ไหมคำตอบก็คืออ่ะน้องๆครับเนี่ยพี่เดฟลองหาวิธีการเปลี่ยนกลับดูหน่อยซิมันสามารถเปลี่ยนกลับได้ไหมอ่ะโอเคสรุปคือตอนเนี้ยดาบที่เราสวมใส่อยู่เป็นหน้าตาของดาบเจ้ากิ่งไม้นะครับเราสามารถที่จะมากดที่ตรงนี้นะครับอ่า restore นะครับก็คือเราสามารถตีย้อนกลับได้นั่นเองครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่เดฟนะครับผมก็จะมาพาทุกคนนะครับไปลงหอ wave หรือ Endless Mode นะฮะผมดูตอนนี้ไหนเราดูกันซิว่าคนที่เขาแบบว่าเล่นมานานแล้วเนี่ยตอนนี้เขาไปถึงที่เท่าไหร่กันแล้วนะครับกับ Eternal Guardian Hall นะตอนนี้พี่เดฟนะครับผมไปได้สูงสุดอยู่ที่ชั้น เจ็ดสิบห้า นะครับผมหรือ wave ที่ เจ็ดสิบห้า อันนี้พี่เดฟลงโซโล่คนเดียวนะได้สูงสุดอยู่แค่ wave เจ็ดสิบห้า นะครับเหมือนตอนนี้อันดับหนึ่งและอันดับสองและอันดับสามเนี่ยระดับ top top เนี่ยเขาจะไปกันถึงที่ wave หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วน้องๆหนึ่ง สอง สามนี่เหมือนเขามาตี้เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเขาผ่านไปได้ถึงชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองพร้อมกันเลยแล้วน้องแล้วพอไล่ไล่เลื่อนลงมาดูนะครับผมก็จะมีแบบว่าอันเนี้ย top ห้าสิบ คนที่เขาสามารถผ่านไปเจ้า Endless Mode เนี่ยได้ไปสูงสุดที่เท่าไหร่มั่งแล้วนะครับผมอ่ะเรามาดูที่อันดับสุดท้ายที่เขาเคยผ่านกันนะครับผมก็คือชั้นหนึ่งร้อยโอ้เก่งเรื่องอ่ะเอาละเดี๋ยวพี่เดฟขออนุญาตหาเจ้าตัวฮีโร่นะครับผมที่จะใส่ลงอ่า Endless Mode ก่อนนะครับผมตัวแรกเลยที่พี่เดฟจะเลือกใช้นะครับผมเป็นตัว Shaman ซึ่งตัว Shaman มันบอกว่ามี ability ในการ life steal หรือการดูดเลือดนั่นเองนะน้องครับและก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า Titan Cameraman นะครับตัวนี้ที่พี่เดฟเลือกที่จะใช้มันก็เพราะว่ามันมีค่า Equip Bonus นะครับหรือบวกพลังโจมตีให้เราเนี่ยสามสิบหน่วยนะแล้วก็ตัว เอช พี ด้วยเหมือนกันอีกสามสิบหน่วยนะครับคือที่เลเวลสามสิบนะน้องๆอ่ะให้ไปเลยโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไอ้เจ้าดาบกิ่งไม้ของเราไปลง Eternal Hall ให้น้องๆได้ดูกันดีกว่าว่ามันตีแรงกันแค่ไหนนะครับปากันเลยมากันเลยครับเอามาล่ะยินดีต้อนรับทุกคนอีกรอบหนึ่งสู่ Endless Mode นะครับผมใน Map Sword Warrior เออมาดิครับผมนี่เคยเห็นไหมกิ่งไม้เทตีแล้วเป็นแสนนี่นี่นี่แสนสองนะครับผมดูที่พี่เดฟตีนะทุกคนอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าเลยนะเว้ยเออโอ้โห ความมันมาเยือนและเอากิ่งไม้ฟาดทีละแสนกว่าคือบอกเลยแบบว่าตีทีตีทีฝรั่งคงงงอะว่าแบบเฮ้ยทำไมดาบกิ่งไม้นายตีเป็นแสนเลยวะมันโกงว่ะมันเปิดโปรป่ะวะเนี่ยแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะเราใช้วิธีการเปลี่ยน skin ดาบของของเรานะครับให้มันมีหน้าตาดาบใหม่นะน้องๆมาถึง wave สิบแล้วเย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไม้มงคลของหลวงปู่เข็มเจ้ารู้จักไหมไม้มงคลหลวงปู่เข็มฟาดทีดอกแล้วเป็นแสนอือ อ่ะลืมไปช่วง wave แรกๆนะครับผมในตอนที่พี่เดฟลง Endless Mode พี่เดฟจะชอบใช้เครื่องประดับที่เป็นเอ่อผ้าคลุมจากโลกที่ห้านะครับน้องๆเพราะอะไรรู้ป่ะมันจะทำให้เราแทบไม่ต้องต้องเคลียร์ wave ไม่ต้องทำอะไรเลยก็แค่เพียงแค่เริ่ม wave มาปั๊บเรียบร้อยหายหมด map วับบับอืมหายหมดแบบหายหมด map ข้อดีของเจ้าเครื่องประดับในโลกห้านะครับผมถ้าหากเราเอามาใช้แบบเพื่อนหรือเอามาลงใน Endless Mode นะครับผมช่วง wave แรกๆนี่คือประหยัดเวลามากครับผมคุณดูปั๊บเขาให้หายหายหมดแล้วดูสิครับผมพี่เดฟใช้เครื่องประดับเอ่อโลกห้าโดดทีบับยังหายหมด map ได้อยู่ตอนนี้รู้สึกจะเริ่มโดดไม่ไหวแล้วน้องๆได้แค่สามสิบเอ็ดละมอนเริ่มไม่หายหมด map แล้วครับผมพอเริ่ม wave สามสิบเอ็ดมามอนเริ่มจะเลือดเลือดเยอะขึ้นแล้วครับผมไม่เป็นไรงั้นเองก็เจอไม้มงคลของหลวงปู่เข็มเข้าไปหน่อยย่อ เออสนุกแหละทีนี้เออเออโดดลงมากันอย่างนี้ก่อนโอ้โหโชคดีนะที่ skill ของเรามีท่าแอนิเมชันนะครับผมทำให้เราสามารถหนีไฟได้ระหว่างที่เรากด skill ด้วยนะคนดูเออเออดีมาเจอไม้มงคลของฉันหน่อยโอ้ย มันช่างเป็น skin ที่แบบว่าปั่นคนได้ดีจริงๆเลยนะเออเออไม้มงคลเจอไม้มงคลเข้าไปหน่อยนี่แน่โอ้โห ฟาดสองทีดับ บอสบอกกูยอมก็ได้เอาว่ามันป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 ันบับเขาให้ยังกระมอมไอ้เอ้ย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 ไหนตรงนี้อยู่นี่มานี่ Titan Cameraman เรามาช่วยนายแล้วมาครับพี่เดฟถึง wave ที่ห้าสิบแปดแล้วครับผมน้องๆนี่คือยังไหวอยู่นะน้องๆครับรู้สึกว่าการตีดูดเลือดแล้วก็ lifesteal ของดาบแล้วก็ตัว Shaman ตอนนี้มันยังฮิวเลือดเราทันอยู่นะครับผมคนดูห้าสิบเก้าแล้วครับผมอ่าหมุนหมุนหน่อยติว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 จังหวะตอนที่เราใช้ skill หมุนเนี่ยคือเราแทบจะตัวเราอ่ะแทบจะไม่โดน damage ใดๆเลยนะน้องๆของไอตอนที่เรากด skill นะครับผมมา wave หกสิบแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาหน่อยไอ้บอสบอสเจเจอไม้กิ่งไม้หน่อยเป็นยังไงอุ้ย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 เอ็งทำอะไรของเอ็งทำอะไรฉันนี่แน่เป็นไงล่ะโอ้ โหรู้สึกตอนนี้ตัวเลือดของมอนเนี่ยเริ่ม wave หลังๆจะเริ่มดุขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคุณดูเริ่มดุขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ wave หลังๆเนี่ยมอนนี่เลือดเป็นล้านแล้วนะครับผมคุณดูต่อให้พี่เดฟตีเป็นแสนนี่คือต้องตีเกือบสามสิบกว่าทีนะกูมันจะตุยเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหโหดร้ายมากเลยนะอุ้ยดุจริงเลยหมอหมอเอ้ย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 หลบลูกไฟก่อนหลบลูกไฟก่อนเออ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 หมดไปเออดิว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 โอ้ย แสนหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่ง เอาเรื่องอ่ะ wave ที่เจ็ดสิบแล้วคนดูเฮ้ยเอ้ยไฟมันติดตรงนั้นไม่ดีเว้ยเอาไปตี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 ไปเออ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 เเอ้ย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 กิ่งไม้เจอกิ่งไม้ติงกิ่งไม้แล้วหน่อยเจอกิ่งไม้แล้วหน่อยเออเออเออไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้ยเรามาคนเดียวก็ยากลำบากหน่อยนะคุณดูอ่ามันพังละมันกลายเป็น mimic แล้วมันกลายเป็น mimic แล้วทุกคนอ่านี่ตายยากตายยากตายเย็นจริงๆไอ้เจ้ากล่องนี่นี่เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมกูเลือดดิวไม่พันวะเนี่ยเดี๋ยวสิเลือดฉันเลือดฉันไม่นะไม่นะไม่นะอะไร โอ้มันกัดกูตุยเลยเถอะเอ้ยเอากิ่งไม้ฟาดมันมันไม่ยอมตาย <laughs> อ่ะมารับของรางวัลของเราตรงนี้ก่อนนะครับผมโดยเราใช้กุญแจเงินหรือกุญแจทองก็ได้ถ้าหากเป็นกุญแจทองมันก็จะได้รางวัลคูณสองนะครับผมกดรับไปเลยแล้วก็ได้สุ่มออร่าด้วยไหนดูซินี่ตั้งแต่พี่เดฟเล่นมาเดี๋ยวพี่เดฟสุ่มได้ไอ้เจ้าพื้นสีแดงเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวเองนะน้องๆคือมันออกยากเหมือนกันนะ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคเดี๋ยวพี่เดฟเอาเจ้าตัว Eternal Gem นะครับตอนนี้พี่เดฟตั้งใจว่าจะทำเจ้าดาบ Vertex Ghost เนี่ยซอสเนี่ยให้มันเป็นห้าดาวให้ได้นะครับผมซึ่งพี่เดฟยังต้องขาดอีกประมาณเกือบหลายเล่มเลยอ่ะคนดูน่าจะราวๆเกือบสิบหกกว่าเล่มอะครับผมตอนนี้ก็ได้มาแล้วสองเล่มโอ้อีกนานเลยกว่าจะทำหกดาวได้โอเคทุกคนฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือชอบการเล่นแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง LevDuu ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมพี่เดฟไลฟ์สตรีมอยู่ที่ TikTok นะครับผมเป็นประจำนะน้องๆอย่าลืมฝากแวะไปทักทายพูดคุยกันได้นะครับวันนี้พี่เดฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย Yeah.